สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Gamer นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา สอนนะครับวิธี ใช้งานนะครับแอปที่ชื่อว่า DG Voodoo นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอป หนึ่งที่ ช่วยให้การเล่นเกมเก่าๆอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ กับคอม Windows ใหม่ๆ หรือรุ่นใหม่ๆอย่างปัจจุบันนะครับ ก็ Ragnarok ก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการทำยังไงนะครับ อันดับแรกคุณไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ดาวน์โหลด DG Voodoo ในลิงก์ใน description นะครับ หรือเราจะพิมพ์ที่ Google ก็ได้นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เข้าไปที่Google Chrome ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า DG Voodoo นะครับ เนี่ย DG Voodoo ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าอันนี้เลยนะครับ DG Voodoo นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเนาะ ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ นี่ดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็เลือก DG Voodoo ตัวล่าสุดนะครับเวอร์ชันล่าสุดคือ 2.86.5 นะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงลบก่อน นี่ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราสร้างโฟลเดอร์มาสักหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ก็คือที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ลากตัวพวกนี้นะครับ ออกมาไปไว้ที่โฟลเดอร์ new folder เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ <coughs> นี่อันนี้คือของผมว่าลงไว้แล้วนะครับ ของผมเคยลงไว้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ ลงทับนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ วิธีการคือคุณเข้าไปที่ โฟลเดอร์เกมที่คุณลงไว้ก่อนนะครับ นี่ไม่รู้คุณไว้ ลงเกมไว้ที่ไหนนะครับ คุณของผมเนี่ยจะลงไว้ที่ไดซีแล้วก็ x86 แล้วก็ GravityGameTech Ragnarok Online Classic นะครับ เสร็จนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ในโฟลเดอร์ของคุณนะครับ Copy ตัวนี้นะครับ ดูช้าๆนะครับ ไปด้วยกันช้าๆนะครับ เข้าไปที่ 3D FX นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ x86 นะ ก๊อป3ตัวนี้นะครับ ลากไปไว้ในนี้นะครับ ลากไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับ เสร็จจากนั้นกลับมานะครับ ไปที่ MS นะครับ โฟลเดอร์ชื่อ MS นะครับ <coughs> โทษทีนะครับ แล้วก็ที่ x86 นะครับ x86 แล้วก็ก๊อป4ตัวนี้เหมือนกันลากไปที่โฟลเดอร์เกมเช่นเดียวกันครับ จากนั้นนะครับก็กลับมาแล้วก็ก๊อปตัวนี้ครับ DG Voodoo CPL นะครับ ลากไปที่โฟลเดอร์เกมเช่นกันนะครับ พอคุณลากเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ เข้ามาอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็น1 2 3 4 เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี 1 2 3 ที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นเข้าไปที่นี่แล้วคุณกดที่ Open คลิกขวานะครับ Run Admin นะ ย้ำนะครับว่าต้อง Run Admin ครั้งแรกเนี่ยมันจะถามนะครับ ว่า ต้องการเปิดโปรแกรมหรือไม่ให้กดไปที่เปิดโปรแกรมนะครับ มันจะเป็นจอฟ้าๆขึ้นมาแต่ของผมมันเปิดมาแล้วนะครับ เคยใช้งานมาแล้วนะครับ เดี๋ยว ลบดีกว่านะครับ ลบให้หมดเลยดีกว่าไหม แล้วทำใหม่นะครับ จะได้รู้นะ เดี๋ยวลบให้หมดนะครับ 2 3เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ ลบไปก่อนนะลบไปก่อน ลบไปก่อนนะเดี๋ยวลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแบบสงสัยเดี๋ยวสงสัยกันอีกนะครับเดี๋ยวทำไม่ถูกกันอีก เพราะว่าตัวนี้อย่ามั่วนะครับอย่ามั่วนะนี่เช่นเดิมนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะ เรา ไปที่นี่นะครับ Copy ก็ได้นะครับผมกด Ctrl C Ctrl V เนาะ Copy นะครับ แล้วก็มาที่ตรง X เพราะว่าเดี๋ยวมัน ผิดพลาด กลัวเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วผิดพลาดนะครับผม จากนั้นไปที่ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้มา นี่ continue นะครับ เรียบร้อยปิดตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ run admin เหมือนที่ผมบอกนะครับนี่ขึ้นอย่างนี้นะครับให้กด more info นะครับแล้ว run anyway นะครับ ปุ๊บพอ run anyway ปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับให้กดที่ตัวนี้ก่อนนะครับตัว slash นะ dot slash นะครับ ปุ๊บเมื่อมันจะขึ้นโฟลเดอร์เกมของเรานะครับจากนั้นตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น DirectX 12 นะครับแล้วก็อันนี้การ์ดจอของท่านนะครับส่วนตรงนี้ถ้าท่านมี2จอท่านอยากเล่นจอไหนท่านเลือกนะครับของผมจะเป็นจอหลักก็คือจอ1นะครับจอที่2ผมเอาไว้อ่านแชทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วดูการ์ตูนอะไรเวลาผมฟาร์มปกติเนาะตรงนี้เลือกที่ Windows Mode นะครับแล้วก็ตรงนี้เลือกอันติ๊กถูกตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Centerless นะครับCenterless ตรงนี้นะครับ เสร็จตรงนี้เรียบร้อยนะครับกด Apply ไปก่อน1ทีนะกด Apply ไปก่อน1ทีแล้วก็ไปที่ กริลหรืออ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับตรงนี้ช่างมันนะครับแล้วตรงนี้เป็นเลือกที่ Order Greater นะครับ ตรงนี้ Onboard RAM แรมของท่านมีเท่าไหร่ท่านใส่ไปเท่านั้นนะครับ32 กิก64หรือว่า128อะไรเงี้ยครับแต่ตรงนี้มันเป็น เมกะบิตนะครับแต่ว่าเราเลือกไปได้นะครับมันหน่วยมันไม่เหมือนกันนะครับ เสร็จตรงนี้ก็ Memory Size นะครับก็คือ ตรวจสอบได้ยังไงนะครับส่วนใหญ่ก็จะกด Control Delete นะครับแล้วก็ Task Manager เข้าไป นะครับ Task Manager เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันเป็นเหมือนกับ bus RAM มั้งนะครับแต่อย่าลืมไป XMP นะครับ แรมของท่านเนี่ยมันมี speed เท่าไหร่นะครับของผมจะเป็น speed อยู่ที่ 5,600 นะครับตรงนี้ 5,600 นะครับผมก็จะเลือกไปที่ 5,000 นะครับ5,000 ของท่านมีเท่าไหร่ก็อย่าลืมไป XMP ก่อนนะ XMP มีสอนไว้แล้วนะครับในคลิปไปหาดูนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสอนเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับให้เลือกที่ ขนาดสเกลหน้าจอของท่านนะครับผมจะเป็น 1920 คูณ 1080 240 เฮิร์ตซ์นะครับแต่มันขึ้นแค่239นะ แล้วก็มันก็239แหละตรงนี้ก็เป็นไม่ต้องปรับอะไรมันนะครับตรงนี้ off นะครับตรงนี้ off ไปแต่ตรงนี้อยู่กับที่เดิมนะครับ และตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ท่านไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ ตรงนี้ท่านไม่ต้องยุ่งกับอะไรกับมันเลยนะครับ กดไปที่ Apply Apply แล้วก็ไปที่ DirectX นะครับ DirectX DirectX เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เราใช้ 3D การ์ดของเรา แล้วก็ VRAM เนี่ย การ์ดจอเรามีกี่กิกก็ว่ากันไปนะครับ ของผมก็ 4 <coughs> กิกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ Resolution เช่นเคยนะครับ ปรับให้ตรงกับ จอของท่านนะ ตรงนี้ก็ติ๊กถูกปกตินะครับ ตรงนี้ off เช่นเคยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ติ๊กถูกให้หมดเลยครับ ติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ แล้วเอา DG Voodoo Watermark ออกนะครับ มันเป็นเหมือนกับ เวลาเข้าเกมแล้วมันจะมีขึ้นลายน้ำขวาล่างนะครับ เราไม่เอา เราไม่ต้องการ Apply ครับ แล้วกดโอเคนะครับ นี่ อันนี้เป็นสิทธิ์เป็นโอเคเรียบร้อยนะครับ เวลาท่านเข้าเกมอย่างนี้นะครับ แล้วท่านเข้าเกม ท่านไปที่ Setup นะครับ ท่านจะเห็นว่าด้านหลังจะมี DG Voodoo นั่นคือ ทำเสร็จติดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ DG Voodoo ได้ทำงานแล้วนะครับ ถ้าอยากจะ ลบออกก็แค่เข้าโฟลเดอร์แล็กนะครับ แล้วไปลบไอ้ที่เราก๊อปไปทั้งหมดเมื่อสักครู่ที่ผมลบให้ดูนะครับ ออกให้หมดนะครับ ก็จะมีตัวนี้ 1 2 ตัวนี้นะครับ3 4 5 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ 6 7 8 นี่ทั้งหมดนะครับ กด delete ลบออกมีตัวนี้ด้วยนี่ ตัวนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 ไฟล์ กดลบออกก็คือจบแล้วนะครับ ก็คือเท่ากับเราไม่ได้ใช้ แต่ตอนนี้คือเราใช้ DG Voodoo อยู่นะครับ วิธีการก็คือ เปิดของมันจะไม่แหลกใช่ไหมเปิดของสวมใส่เวลาเปิดของสวมใส่จะไม่แหลกนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูก่อนนะครับ ก็คือคุณเปิดหน้าจอนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้หน้าจอแรกอ่ะ มันอ่านค่า ของตัวไฟล์เกมก่อนนะครับ แล้วเปิดมันทิ้งไว้เงี้ยนะครับ แล้วก็เข้าเกมปกตินะครับ นี่ก็เกมปกติอ่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมขออนุญาตปิดจอก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดจอก่อนนะครับ เพื่อ ป้องกันเนาะ ผมจะเข้าเกมนะครับ เข้าเกม สักครู่นะ นี่ครับพอเข้าเกมมานะครับ display อ้าวผิดอันนี่อย่างนี้ครับพอเข้าเกมมาเห็นไหมครับ เปิดของสวมใส่คุณจะไม่มีอาการกระตุกแหลกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอาการกระตุกแหลกเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมใช้คำสั่ง slash script นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานของตัวเกมนะครับ ดูความเร็วนะครับ มันจะลื่นขึ้นมากๆนะครับ ทุกอย่างมันจะลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ บอกเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ช่วยได้นะครับ ดีอย่างหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะไปลอง ลงดันให้ดูดีไหม ลงดันให้ดูแต่ว่ามันคลิปมันจะยาวไปปะ เอาแค่สั้นๆพอนะครับ แล้วตัวนี้ก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาเปิดจอ2เช่นเคยครับ เปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าเกม ไอเปิดตัวแรกอะเราเปิดทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับนะ แล้วเข้าเกมนะครับ เอา กดรหัสผิดแป๊บหนึ่ง <laughs> กด OTP ผิดนะ รอก่อนนะครับเพราะว่า OTP มันผิด โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ stream เลยนะเพราะว่าติดธุระข้างนอกนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามนะครับจะพยายามหาเวลามา stream เนาะเนี่ยนะครับจอ2ก็จะไม่ lag เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จอ2ไม่มี lag นะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับ จอ2ก็ไม่ lag จอ1ก็ไม่ lag ครับเห็นไหมครับ มันช่วยได้เยอะแล้วดู frame rate ของเรานะครับ ผมจะเปิด frame rate ผ่าน NVIDIA ให้ดูนะครับว่า frame rate มันสามารถทำได้ เลย200เลยนะ เลย200นะครับมันเดี๋ยวมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ frame rate ผม ไม่ถึงอ่ะ น่าจะเพราะว่า ผมเปิดหลายอย่างนะเปิดหลายอย่างนะครับเปิดพวก OBS พวกอะไรอัดหน้าจออะไรพวกนี้ด้วยนะครับมันก็เลยได้แค่ประมาณ190กว่า ดูว่าเราจะใช้เห็นไหมครับมันจะใช้การ์ดจอเป็นจำนวนมากคุณดูเห็นไหมครับ ใช้การ์ดจอเพราะว่า DGPU เนี่ยมันคือการปรับ DirectX ให้มันเหมือนกับ ปัจจุบันของเครื่องเราเนี่ยมันก็เลยดึงการ์ดจอไปใช้เยอะนะครับ CPU ใช้นิดเดียวเองเห็นไหมครับ มันดึงการ์ดจอไปใช้เยอะนะครับ มันช่วยในเรื่องของอรรถรสในการเล่นแน่นอนนะครับบอกเลย ช่วยในเรื่องของอรรถรสในการเล่นช่วยในเรื่องของการ ต่างๆนานานะเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับเนี่ยเห็นนะครับ วิ่งก็ไวทุกอย่างมันดีไปหมดครับแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับอย่ากดรัว อย่ากดรัวจนเกินไป โดยเฉพาะ backslide นะครับเพราะว่า ชาวแก๊งหน้ามืดนะครับ backslide ถ้า backslide รัวๆแล้วเข้า warp อะนะครับมันจะหลุดเพราะว่ามันเร็วจนเกินไป ตัวเซิร์ฟเวอร์มันอ่านไม่ทันหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับมันมีแค่นี้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คืออย่าเซตมั่วอย่าลองของนะครับ อย่าลองของนะครับเซตตามที่ผมบอกแล้วกันนะส่วน ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สอบถามได้นะครับหรือถ้าท่านอยากจะไปลองทำเองก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่มันมีอะไรขึ้นมาท่านต้องหาทางแก้เอาเองนะครับ ลบไฟล์แล้วก็ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะมันแค่ลบไฟล์ออกก็คือจบแล้วนะครับเวลาเราเข้ามาในเกมเนี่ยตั้งค่ากราฟิกมันก็จะขึ้น DG Voodoo Direct X เห็นปะข้างหลังนะครับมันจะขึ้น DG Voodoo Direct X ข้างหลังนะครับเนี่ย มันก็ คือเราใช้งาน DG Voodoo แล้วเรียบร้อยนะครับทุกอย่างก็จะ <coughs> เป็นระบบที่ดีขึ้นนะครับภาพสวยขึ้นแล้วก็ไวขึ้นลื่นขึ้นนะครับแล้วก็เข้าเกมไม่ต้องกังวลเรื่องตัวนี้หลุดกระตุกนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาเข้าเกมบางคนบอกว่าเอ้ยเข้าเกมรอบเดียวมันไม่เห็นผลใช่ไหม ลองดูนะครับ วิธีการก็คือเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะออกไปนะครับ คุณก็แค่เปิดจอนี้ขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมาก่อน1จอนะครับแล้วก็เปิดอีกจอที่2นะครับแล้วเข้าจอที่2นะค้างจอ1ไว้อย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับที่จะเข้าเกมนะครับ ทำนี้ทุกครั้ง มันจะช่วยให้ เอา คืออย่างเงี้ยคือ เอาวันหนึ่ง แป๊บนึงขอคัดโอ้โหเหี้ยกดผิดโอ้ ไม่ใช่ เอาผิด เข้ารหัสก่อนนะครับ สมองไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว นี่ครับ มันจะเป็น 100% เลยนะครับก็คือจะไม่มีแบบเข้ามาแล้วกังวลเรื่องแบบโอ้ยเหี้ยมันกระตุกอีกแล้วว่ะต้องเปลี่ยนจอรีจอไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง skip เพื่อปลดล็อก frame rate ของเรานะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับก็ตามนี้นะครับก็ DG Voodoo นะครับ ดีของดีลองใช้ดูนะครับสนใจ เขาเรียกว่าสนใจเลยนะสนใจ เดี๋ยววันนึงผิด สมองกูโทษนะครับอันนี้เลียวเลยเลียวสุดๆนะครับเพิ่งตื่นก็คือถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับก็ลอง inbox มาถามผมได้นะครับหรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าคุณปรับแล้วใช้งานแล้วมีอาการเป็นยังไงนะครับลื่นขึ้นดีขึ้นหรือมันแย่ลงยังไงนะครับก็ลงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รบกวนนะครับใครที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ของดีก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูในกลุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงในกลุ่ม community ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วเจอกันใน live stream นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ